สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Novice Assemble ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกม Ragnarok ออนไลน์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะมาในแนว Idle RPG นะครับผมตอนนี้เนี่ยจะเปิดให้เล่นอยู่บน store จีนนะครับ แล้วก็ตัวภาษาจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันเปิดออกมาให้เล่นนะครับผมก็รู้สึกว่า Ragnarok เนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชันเหลือเกินนะครับ ก็ลองเลือกๆดูแล้วกันนะส่วนใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับเกมนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันมีให้เลือกอยู่แค่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการสมัคร login อะไรเงี้ยนะครับ กดตรงรูปที่เป็นรูปจอยเกมก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้ หรือว่าจะทำการสมัครเองก็ได้นะครับ กด add ID แล้วก็ทำการแบบ ใส่ password เข้าไปก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับ โอเค มาเลยจ้า ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาจีนก็เล่นได้แหละนะครับผมตัวเกมมันจะสอนอยู่นี่ฮะมันจะมีในส่วนของตัวละครให้เลือกครับ จะเป็นตัวผู้ชายนี่แบบนี้หรือว่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับผมก็เลือกเอานะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวผู้หญิงเนาะนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ใช่สายอาชีพที่เราจะเลือกนะ เดี๋ยวพอเราเล่นไปอีกสักพักนึงเนี่ยมันจะมีให้เราเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแบบตัวผู้ชายผู้หญิงให้เราเลือกแค่นั้นเองนะครับนี่มาแล้วครับ โอเค มาเกิดตรงนี้แบบหน้าตามึนงงเล็กน้อยนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะจัดไปครับผมเดี๋ยวผมตอบด้านบนสุดอันเดียวเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าผมกดแค่อันบนสุดอย่างเดียวพอนะครับ ปึ๊บมาแล้วครับ เอ้ยอันนี้เป็นบอสใช่ไหม จัดเลยฮะนี่ อันนี้เป็นเพียงแบบตอนช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ มันยังไม่ได้แบบเล่นจริงนะ เราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับผมนี่ฮะตรงนี้เห็นไหมมันก็จะข้ามแล้วนะครับ แค่เป็นแบบ cutscene อะไรอย่างเงี้ยให้เราดูแบบคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับโอเคมาแล้ว เรามาอยู่ตรงนี้แล้วครับผมเรียบร้อย กดไปฟึบ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เรามีหน้าที่แค่ทำการอัปเกรดตัวละครทำการแบบหาของอะไรเงี้ยมาใส่ให้กับตัวละครนะครับ แค่นั้นแหละนะครับเป็นแนว idle ส่วนตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันก็จะวิ่งผ่านด่านตามด่านไปเรื่อยครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคนี่ฮะเห็นไหมวิ่งแล้วครับ วิ่งไปจัดการกับพวก monster ที่มันมีอยู่แถวนี้แล้วฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยตีตีตีไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเราก็กดตรงนี้ครับเพื่อที่จะทำการจัดการกับบอสในด่านนั้นๆ เพื่อที่เราจะผ่านไปด่านอื่นๆต่อไปได้นั่นเองนะครับผมนี่ฮะเรียบร้อยจัดการแล้วเห็นไหมแล้วก็ผ่านไปด่านต่อไปเห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกดแบบสู้แบบรัวๆเลยนะ ช่วงแรกๆมันแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูเห็นในส่วนของขั้นตอนอื่นกันนะฮะ โอเคเรียบร้อย จัดไปด่านต่อไปฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บกดไปครับกดแบบรวดเร็วนะกดแบบรวดเร็วเดี๋ยวมันก็จะมีเมนูนู่นนี่นั่นโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นเมนูตัวละครนะครับเราสามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้เพื่อที่จะทำการอัปเกรดนะครับเป็นแบบพวก skill ติดตัวอะไรอย่างเงี้ยของตัวละครได้นะครับแล้วก็กดออกมานะแล้วก็มาที่ต่อสู้เหมือนเดิม แล้วก็จัดการกับบอสนะครับตัวเกมมันจะเริ่มสอนแบบนี้ก่อนตอนเริ่มแรกๆนะครับผมเดี๋ยวพอต่อไปเราก็สามารถที่จะจัดการเองได้ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคนี่ ชิวๆไปไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายนะครับเพราะว่าตอนช่วงแรกเราไม่ตายหรอก โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ ไปแล้วครับด่านต่อไปนี่เลเวล5แล้วเห็นไหมสู้กับบอสเลยไม่ต้องกลัว นี่ ถัดไปฮะ นี่ ปึ๊บ โปลิงโปลิง โดนไปทีเรียบร้อยนี่ผ่านไปแล้วครับนี่ฮะ มันก็จะมีเมนูนู่นนี่นั่นขึ้นมาเรื่อยๆครับผมนี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมมีอีกอันละ โอเคกดข้ามๆไป ปึ๊บกดมาดูครับนี่มันคืออะไรเป็นแบบความสำเร็จต่างๆนะครับผมมันก็พาเราเข้ามาดูนะครับผ่านด่านต่อไป นี่ เดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ มันไม่ได้มีเมนูแค่นี้ให้เราเลือกนะยังมีอีกเยอะนะครับผม โอเคไปต่อครับผมไปต่อไปต่อ กดที่ตัวละครตรงนี้ได้นะครับกดเข้ามาดูนะครับแล้วก็ทำการใส่ของเนี่ยเห็นไหมกดใส่อัตโนมัติได้เลยนะครับมันก็จะใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผม กดมาจัดการกับบอสครับต่อ นี่ <coughs> ใส่ของแล้วก็แบบฟันเละแรงขึ้น นะครับ โอเคเรียบร้อย ชึบ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องต่อนะครับ เดี๋ยวตรงนี้แบบสู้ให้ผ่านก่อนนะฮะเพื่อที่จะไปตรงที่มันมีแบบกล่องมีลูกกล่องอะไรอย่างนี้นะครับ จัดการมันนี่นะเรียบร้อยโอเคสวยงาม ปึ๊บมาแล้วกล่อง นี่ได้กล่องมาแล้ว จัดไปตรงกล่องตรงนี้ก็จะเป็นอีกตรงที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะแบบว่ามากดรับของรางวัลจากการที่เนี่ยตัวละครตรงนี้เนี่ยนะครับมันวิ่งแบบทำการจัดการกับ monster อยู่นะครับก็กดรับจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมมีของมาด้วยครับของ drop มานะครับของใหม่มานะครับก็ใส่ไปหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยก็จัดการต่อครับแล้วก็จัดการกับบอสต่อครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนอาชีพนะฮะ <laughs> มันจะเป็นไปตามขั้นตอนของมันนะครับ โอเคเรียบร้อยนี่ ตอนนี้เลเวล10แล้วนะ มาต่อไป นี่แน่ <coughs> กระต่ายน้อย ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวมันเท่ากับเราเลยเนี่ย โอเค นี่ครับ มาครับ อย่างที่เห็นนะว่าในส่วนของภาษาเนี่ยนะครับ ที่มันพูดคุยกันแต่ละคนเห็นไหม จีนล้วนๆนะครับผม โอเค มาครับ กดเข้ามาดูตรงนี้ฮะ ปึ๊บ นี่ครับผม จัดเข้าไปเลย คุยไปฮะ กดไปอย่างเดียวครับผม นี่ครับ ผมกดแต่อันแรกนะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าผมกดแต่อันแรกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าการเลือกอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีเนี่ยฮะ ตามนี้ นักดาบเนาะ นี่ครับ ก็จะมีพวกนี่ครับ นักเวทนะครับ นักธนู แล้วก็มีโจรนะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะ อาโค นะครับผม ตามนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรเดีย เปลี่ยนเป็นอาโคไหม อาโคจะแรงป่าวะ น่าจะแรงอยู่นะครับ ลองดูแล้วกัน ลองดูครับ เปลี่ยนเป็นอาโค ฟึบ นี่ครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ปึ้ง นี่ มันน่าจะโจมตีได้อยู่แหละ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เกมมันเล่นง่ายมากฮะ กดใส่ของเข้าไปเรียบร้อย โอเค แล้วก็มาดู skill นิดนึงนะครับ ใส่ไป อันนี้เป็นแบบเหมือนการโจมตีติดตัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill ที่มันมีมาให้นะครับผม โอเค เรียบร้อย ไปสู้ต่อนี่ฮะ จัดการเลย นี่ครับผม เดี๋ยวพอเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะเลือกสายอาชีพได้อีกสายหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นเพื่อนนะครับ มาไปต่อสู้ต่อนะครับ ผมสามารถที่จะมาช่วยกันต่อสู้ได้ แล้วก็จะมาวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เรียบร้อย บุ๋งมาแล้ว สู้ไปต่อ สู้ไปต่อ สู้แบบยาวๆเลยนะครับ ตรงกล่องตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าตอนที่เราไม่ได้ล็อกอินนะครับผม มันก็จะเก็บเลเวล เก็บอะไรนู่นนี่นั่นให้เรานะครับ แล้วก็เก็บของได้ให้เราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือมันเป็นเกมแนว idle เนอะนะครับ ไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะแยะนะครับผม มันจะช่วยเก็บให้เราได้ โอเค เรียบร้อย มา ถึงกดไป มีอะไรต่ออีกไหม โอเค เมนูใหม่มาเพิ่มแล้ว ปึ๊บ กดเข้ามาครับผม นี่ฮะ ในส่วนนี้จะเป็นการอัพ status นะครับ ซึ่ง status เนี่ยกดติ๊กครั้งเดียว มันก็จะอัพอัตโนมัติให้เลยนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่น Ragnarok มาก่อนนะครับ ก็ชิวๆไปนะครับผม เพราะว่ามันอัพให้แบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปแหวกแนวมันล่ะนะครับผม เดี๋ยวเล่นไม่ได้นะ มันไม่เหมือน Ragnarok ที่แบบเป็นแนว MMO นะครับ มันจะคนละอย่างกันนะ อันนี้ก็อาโคก็จะโจมตีแรงกว่าปกตินะครับ โอเค เรียบร้อย ชิปมาอันนี้แล้วมันคืออะไรวะ ผมก็จำไม่ได้ละ ปึ๊บ โอเค นี่ครับ เมนูใหม่มาแล้ว ด้านบนครับผมกดติ๊กเข้ามาดู นี่ฮะ รับของรางวัลได้ นี่เห็นไหม ตามนี้ครับผม แล้วก็อันอื่นกดเข้ามาดูเช่นเดียวกัน นี่ครับ มันคืออะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นเขียนว่าแบบรับฟรีนะครับ เนี่ยรับฟรี เห็นไหม ก็กดรับฟรีได้เลย นี่ครับผม เป็นของมาแจกฟรีๆให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ความสำเร็จกดรับ เรียบร้อยนะครับ กดรับ กดรับครับ นี่ โอเค กดกล่องด้วย ปึ๊บ เรียบร้อย มีของใหม่มาให้ใส่ก็กดเข้ามาเหมือนเดิม แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ตัวละครจะได้แข็งแกร่ง แล้วก็อัพ skill อัพ อัพไปเลยจนกว่ามันจะเต็มครับ อัพแบบเต็มที่เลยฮะ นี่ฮะ มันให้อัพแค่ไหน อัพให้หมดครับผม นี่เรียบร้อย โอเค ชึบ อัพที่อีกเหรอ อ๋อ ตรงนี้อัพได้ โอเคฮะ มาสู้ต่อนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเราอีกคนนึงนะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้โจมตีแรงขึ้นเยอะเลย ดู โอ้ นี่มีใช้เวทได้ อันนี้กล่องเปิดได้แล้วนะฮะ ปึ๊บ มา โอเค เปิดกล่องนะครับ นี่มีของมีนู่นนี่นั่นให้กับเรานะครับผม ไปต่อครับสู้กับบอส เดี๋ยวผมจะพาไปดูในช่วงที่มันแบบมีเพื่อนมาเนาะ โอเค เรียบร้อย ผ่านด่านต่อไป นี่มาแล้ว ปุ้ง ปึ๊บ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 กดเหมือนเดิมครับ เมนูด้านบนสุด <laughs> โอเค กดติ๊กติ๊กไปเลยนะ ติ๊กติ๊กไปเลยครับ ไอ้ตรงเนี้ยเวลากดเข้ามาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าสามารถกดเข้าไปดูแบบเป็นคนอื่นได้อะเนี่ย กดเข้าไปได้นะครับ มันจะเป็นแบบคนอื่นอาชีพอื่นนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาคือใครยังไงนะครับ คืออ่านไม่ออกเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเพื่อนมาแล้วเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย น่าจะเป็นคนอื่นนะครับ ผมเข้ามาดูได้อะไรเงี้ยนะครับ แค่นั้นเองนะ ตอนนี้เรายังไม่มีเพื่อนเราสู้อยู่คนเดียวอยู่ แต่พอมีเพื่อนก็เดี๋ยวจะ สามารถที่จะแบบเลือกสายอาชีพเข้ามาช่วยได้ เดี๋ยวผมว่าผมจะเลือกเป็นนักดาบนะ เพราะว่ามันจะมีให้เลือกเป็นนักดาบก่อนนั่นแหละนะครับ โอเค นี่ ปิ้ง เรียบร้อยครับผมมาใส่ของ เอ้ย นี่ ไม่ใช่เลือกนักดาบนี่หว่า เป็นตัวนี้ก่อน เราได้ตัวนี้มา ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนักดาบนะครับ ที่มีให้เลือก แต่ว่าตอนนี้ผมจะได้มาเป็นโจรแทนนะครับ โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็ทำการอัปเกรดโจรให้เรียบร้อยครับผม โจรที่เราได้มา เนาะ เนี่ยใส่ของไป เรียบร้อยครับ ความสามารถเพิ่มเติม แล้วก็อัพ ตรงนี้ครับ เลเวล มันจะมียาตรงนี้ให้เรากินอยู่นะครับ แล้วก็ดูตรงยานะครับ ว่าเรามีพอแค่ไหน เนี่ย อัพไปเลย อัพให้มันเต็มเปี่ยม ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ครับ อัพ status ทีเดียว เห็นไหมฮะ มันก็จะจัดการอัพให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ skill ก็เหมือนกันครับผม skill ติดตัวมีอะไรบ้างนะครับ ก็กดอัพไปนะฮะ เหมือนจะเริ่ม lag แล้วนะครับ ตัวเกมนะ คิดว่าคนน่าจะเริ่มเข้ามาเล่นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่มี โอเค ตามนี้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหม เรามีเพื่อนเรามาช่วย ต่อสู้เพิ่มเติมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนการปรับเสียงนะครับ กดเข้ามาตรงรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ setting นะครับ เราสามารถกดปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมแค่นั้นเองนะ แล้วก็ชื่อน่าจะเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็ทำการเปลี่ยนได้ตั้งชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คร่าวๆนั่นแหละ ตัวเกมประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ มาแนะนำให้ได้รู้กันนะครับ ว่าเกมมันเปิดมาใหม่อีกเกมหนึ่งแล้วนะครับผมใครที่เป็นแฟนๆ Ragnarok ก็ลองโหลดกันเล่นกันดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยก็แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม